ไปค่ะไปดูความทุกข์ใจกันต่อเลยเรื่องนี้ เป็นปัญหาของคนไทยจริงๆนะคะเรื่องทางม้าลายค่ะคือทางม้าลายบางจุดอยู่ในจุดที่เหมาะสมก็ยังมีคนขับรถเร็วไม่หยุดให้คนข้าม แต่อันนี้เป็นลักษณะทางม้าลายที่ไปอยู่ในถนนที่อาจจะไม่เหมาะสมกับลักษณะทางกายภาพค่ะคือเป็นจุดปล่อยรถเป็นจุดที่เป็นสี่แยกก็เลยทำให้รถไม่หยุดให้คนข้ามเหมือนกันไปดูเหตุการณ์นี้กันที่แยกซังฮี้กรุงเทพนี่เองค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะคะคือผู้ใช้ทางม้าลายที่แยกซังฮี้ถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพค่ะร้องว่าขอให้มีสัญญาณไฟจราจรหยุดรถได้ไหมเพื่อให้คนเนี่ยข้ามทางม้าลายกันได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าจุดนี้ประชาชนเนี่ยนะคะมีเป็นจำนวนมากเลยคือเขาไม่ปลอดภัยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะมันเป็นลักษณะของแยกไฟแดงค่ะที่มีการปล่อยรถมาพอดีพอปล่อยรถมาเอาเจอทางม้าลายจะหยุดได้ยังไงล่ะคะต้องไปต่อสิคะปัญหาคือคนก็ข้ามไม่ได้เสียทีค่ะก็เลยทำให้เกิดปัญหาความไม่สะดวกและจุดนี้มีทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลมีคนใช้ทางม้าลายเป็นจำนวนมากนะคะแล้วบางทีเนี่ยจะข้ามเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะหยุดหรือจะอะไรยังไงเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะฟังเสียงผู้ใช้ทางม้าลายที่แยกซังฮี้กันหน่อย
เนื่องจากจุดนี้ไม่มีสัญญาณไฟคนข้ามอะค่ะ การจะข้ามแต่ละครั้งเนี่ยมันต้อง อาศัยจังหวะแล้วก็การตัดสินใจเอง ซึ่งตรงเนี้ยเด็กๆอะใช้เยอะ เพราะว่าบริเวณนี้มีโรงเรียนหลายโรงเรียน มีทั้งมหาลัย โรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาล ซึ่งเวลาจะข้ามเนี่ยมันอันตรายมากค่ะ และ
ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไร
เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ เพราะว่ารถรถอาจจะไม่หยุดเลยแม้ว่าจะเป็นไฟแดงหรืออะไรก็ตาม ก็คือรถแบบต่างคนต่างมา คนข้ามก็จะลำบาก
แล้วจุดนี้นะคะคุณผู้ชมมีผู้สูงอายุคนพิการที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ข้ามถนนเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลไงคะแถวนั้นก็เกิดการเฉี่ยวชนกันบ่อยครั้งเลยนะคะคนข้ามเนี่ยก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะคือเวลาจะข้ามทีเนี่ยต้องวัดดวงกันเนาะเราเคยได้ยินแยกวัดดวงใช่ไหมคะอันนี้เป็นทางม้าลายวัดดวงค่ะ
ค่ะ เพราะว่ารถมันเนี่ยมันเลี้ยวไปเลี้ยวมางงหมดเลยไม่ได้แต่ต้องเดินไปตรงนู้นหน่อยแล้วก็ข้ามได้ค่ะ
เห็นบอกว่าเราเป็นโรงพยาบาลแล้วมาอยู่ใกล้ด้วยโรงพยาบาลแล้วแวะเราข้ามหรือข้ามไม่ได้เลย
ใช่ค่ะต้องเดินล่นไปหน่อยนึง
เดือดร้อนไหมปัญหากลัวไหมกับเสี่ยงอุบัติเหตุ
ก็เรากลัวเรากลัวไงกลัวอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ก็เลยตั้งหลบเลี่ยงไปตรงที่มันปลอดภัยหน่อย ตรงนี้มันดูแล้วมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยมากอ่ะ รู้สึกว่าถ้าเกิดไปข้ามตรงนู้นเราเราจะกะระยะได้ง่ายกว่า ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดิน เดี๋ยวตรงอะไรมันไม่แน่นอน
<laughs> คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ทีมข่าวเราก็เป็นห่วงผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะก็ประสานไปยังสำนักการจราจรและขนส่งหรือว่าสจสถึงประเด็นปัญหาการใช้ทางม้าลายที่แยกซังฮี้นี้เบื้องต้นได้รับคำชี้แจงว่าตอนนี้อยู่ระหว่างประชุมกันอยู่เพราะว่ามันต้องประชุมกับทางตำรวจด้วยอะนะคะอ่าเบื้องต้นเนี่ยก็สั่งการให้ตำรวจจราจรเนี่ยควบคุมระบบเปิดปิดไฟจราจรทุกช่องทางในการปล่อยรถให้หยุดให้คนเนี่ยข้ามทางม้าลายก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะในขณะที่มันก็มีข้อถกเถียงเหมือนกันว่าจุดนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าเป็นจุดที่รถพลุกพล่านค่ะแล้วรถติดมากดังนั้นตำรวจเขาต้องการที่จะระบายรถนึกออกไหมอ่าปล่อยรถระบายรถให้การจราจรคล่องตัวแต่พอปล่อยรถปุ๊บทางม้าลายที่อยู่ตรงสี่แยกเนี้ยค่ะทำให้คนข้ามไม่ได้เพราะว่ารถเนี่ยเคลื่อนตัวตลอดเวลาเลยอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดความไม่สะดวกทีนี้ก็ต้องอยู่ที่การบริหารจัดการนะคะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเขากำลังประชุมกันอยู่ค่ะว่าจะเอายังไงอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะคะจะปล่อยรถระดับไหนกี่นาทีหรือจะย้ายจุดทางม้าลายเนี่ยให้มันห่างไปจากสี่แยกนี้ได้ไหมหรือหรือจะต้องใช้สะพานลอยหรือยังไงตอนนี้ประชุมกันอยู่นะคะอ่ะก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะแต่ระหว่างนี้ก็ต้องใช้รถใช้ถนนด้วยด้วยความใจเย็นนะคะคนที่เดินข้ามทางม้าลายแถวนั้นก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะตอนนี้เนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันค่ะว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ